หาคนโชคดี
ตื่นมาเข้าห้องน้ำตีสี่ตีห้า
นี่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 จับเลยกวาดเลย
ตื่นมาแล้วก็ไม่อยากนอน
นะครับนี่ช่างภาพกวาดเลย
มาซ้อมกันดีกว่า
ผู้โชคดี
เย้
เนี่ยชื่อว่านายชูศักดิ์สุรมานพอายุ 58 ปีท่ามกลางความดีใจเฮเลยนี่เฮเลยพี่มานพนี่ได้นะฮะพี่มานพเนี่ยเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเก่าน้อยนั่นเองแหละนะครับเนี่ยท่ามกลางเสียงเฮลั่นเลยนะครับ ทีนี้นายสมคิดจากศรีนวลเนี่ยน้องชายของผู้วายชนเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าสาเหตุที่เอาควายเผือกเนี่ยมาเป็นของชำร่วยนะครับก็เพื่อตอบแทนอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแทนคำขอบคุณ
ค่ะ
ของบรรดาญาติญาติๆให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะฮะเดิมเนี่ยพี่สาวเนี่ยเป็นชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาตั้งแต่เด็กเลย น้องๆหลานๆเนี่ยก็เลยอยากจะตอบแทนความมีน้ำใจนะฮะนะของพี่สาวที่ดูแลน้องๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงควายมาก็เลยเนี่ยฮะเอาควายเผือกนี่นะฮะมาเป็นของชำร่วยแทนหนึ่งตัวนะฮะเพศผู้นะอายุแปดเดือนเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคิดเป็นราคาเนี่ยควายเผือกตัวนี้
อืม
ราคาเป็นหมื่นนะ
โอ้
เออเนี่ยเด็กๆราคาเป็นหมื่นแต่เลี้ยงไปสักหน่อยเนี่ยนะจะเป็นควายที่มีราคาว่าอย่างนั้นเออ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะของชำร่วยเป็นควายเผือก
อืม ค่ะ
ครับ
ให้ไปทั้งตัวเลย
ครับ
และมีเพียงหนึ่งเดียวที่ได้เป็นเจ้าของค่ะ
อ่า ปกติก็เวลาเรางานศพปั๊บก็จะเอาของชำร่วยใส่กระเป๋า เป็นยายาลม
ค่ะ ยาดม ยาหม่อง
ยาอมยาหม่องต่างๆที่ว่าเนี้ยแต่ว่างานนี้เอาใส่กระเป๋าไม่ได้ ต้องจูงไป
โอ้โฮ ใส่กระเป๋าน่าจะยัดกันลำบากนะคะ
ต้องจูงไปที่บ้านเอ้ยโชคดีนะ
เออ ค่ะ
ครับ
ไปที่บุรีรัมย์กันหน่อย เหตุการณ์นี้มีเพื่อนบ้านเขาไปร้องเรียนบอกว่า ข้างๆ เนี่ยเขาเปิดเพลงดังตลอด
ซ้อมเหลืองถึงดำสุดยอด
โอ้โฮ มี รำคาญ.